โรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลคลอง 4 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2482 มีพื้นที่ 14 ไร่ 1 งาน 54 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 522 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล 95 คน ชั้นประถมศึกษา 427 คน มีข้าราชการครู 21 คน ครูอัตราจ้าง 4 คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามมาตรฐาน พัฒนาคุณภาพครู สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ได้มาตรฐานการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการจัดการเรียนการสอน และการบริหาร ส่งเสริมทักษะชีวิต คุณธรรมจริยธรรม น้อมนำพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย สีประจำโรงเรียน ได้แก่สีแดงน้ำเงิน โรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ยินดีต้อนรับ นางกมลพรรณ วิรุณหะ ผู้อำนวยการโรงเรียน ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากทางสถาบันราชภัฏวไลยอลงกรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2547 ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2557 ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2553 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดบางพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2553 ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดบางพูน เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบึงเขาย้อน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ประสบการณ์ในการบริหารสถานศึกษา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดมูลเหล็ก ตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ปัจจุบันย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ ตำบลคลอง 4 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 เมื่อวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ผลงานและรางวัลที่ได้รับ อาทิเช่น ผลงานระดับประเทศ รางวัลผลงานที่มีคุณภาพดี ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนขนาดกลาง ประจำปี 2566 ผลงานระดับเขตตรวจราชการที่ 1 ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร ประจำปี พ.ศ. 2565 ประเภทผู้บริหาร ระดับยอดเยี่ยม ผลงานระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม กิจกรรมพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร เพื่อส่งเสริมคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีงบประมาณ 2564 ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีคุณภาพการบริหารจัดการงาน 4 ด้าน ระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนขนาดกลาง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่น ประจำปี 2566 รางวัล การประกวด Best Practice โครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 รางวัล One School One Best Practice ด้านการส่งเสริมพัฒนาทักษะกระบวนการ ด้านโครงงานคุณธรรม นำภูมิปัญญาพัฒนาอาชีพ และได้รับรางวัลเสมาปวส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2566 ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลาให้เกียรติมาแสดงความยินดีกับนางกมลพรรณ วิรุณหะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์